สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์เป็นครั้งที่ 52 นะครับ อยู่ในบทที่ 5 เนาะในเรื่องของแบบรูปนะครับ วันนี้นะครับให้ลูกนะครับเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 134 ครับ แบบฝึกหัดที่ 5.3 เนาะเขาบอกว่าเติมคำตอบในสิ่งที่โจทย์ต้องการถามนะครับ สังเกตเห็นได้ว่าแต่ละข้อนะครับจะมีรูปมาให้นะครับ แล้วรูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่3เนี่ยแต่ละรูปเนี่ยเหมือนจะมีลักษณะที่เป็นเพิ่มขึ้นนะครับ และโจทย์ถามว่าเป็นครับ รูปถัดมาเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปนะครับอ่ะไปดูข้อที่ 1 กันเลยดีกว่า ข้อที่1นะครับสังเกตเห็นได้ว่า รูปแรกนะครับ รูปนี้นะครับเขาจะบอกว่ารูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 แล้วก็รูปที่4นะครับ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วโจทย์ถามหาอะไรครับ โจทย์ถามว่า แล้วเป็นครับรูปที่ 13เป็นครับ แล้วรูปที่ 13เนี่ยมีทั้งหมดกี่รูป แสดงว่ารูปต้องไปหารูปที่ 13 นะครับ โดยโจทย์บอกลำดับมารูปที่ 1 ถึงรูปที่ 4 แล้วก็รูปที่ 13เนี่ยจะต้องเป็นรูปที่มีทั้งหมดกี่รูปนั่นเองนะครับ สังเกตเห็นได้ว่านะครับอ่ะไปนับวิธีแรกง่ายๆก่อนเลยนะครับ ไปนับว่ารูปที่1นะครับมี ไอ้เจ้าก้อนรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดกี่ก้อนนะครับ รูปที่ 1 ปรากฏว่าไปดูแล้วมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ มี 3 ก้อนอ่ะ มี 3 ก้อน ถัดมาครับรูปที่ 2 มีทั้งหมดกี่ก้อนครับ มีกันทั้งหมด 6 ก้อนอ่ะนับออกมาแล้วมี 6 ก้อนนะครับ รูปที่ 3 มีอยู่กี่ก้อนครับ มี 9 ก้อนมี 9 ก้อนนะครับ รูปที่ 4 มีกี่ก้อนครับ คิดว่าน่าจะมีถึง 10 เท่าไหร่ครับ 12 ก้อนนั่นเอง สังเกตเห็นว่าลำดับตัวเลขครับ 3 6 9 12 ตัวถัดไปก็จะเป็นอะไรครับ เป็น 15 นะครับ ตัวที่ 5รูปที่ 5 นะครับ รูปที่ 5 ก็จะเป็นนะครับ มี 15 รูปนะครับ แต่ถ้ารูปที่ 13 มีเท่าไหร่ครับ ลูกก็ไล่ไปครับ จากรูปที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แล้วลูกก็จะรู้ว่ารูปที่ 13 นะครับ มีทั้งหมดเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับ มีอยู่ทั้งหมดกี่รูปเราก็จะได้คำตอบมานะครับ ลูกๆจะต้องไล่ตั้งแต่ 1 ถึง 13 นะครับ ก็ออกเล่นกันนะครับ แต่อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาสเตอร์ก็มีวิธีมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่ง เมื่อมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมมันก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยหลักการคูณนะครับ หลักการคูณอย่างไรมาดูกันนะครับ สังเกตเห็นได้ว่ารูปที่ 1 มีรูปเท่าไหร่ครับ มีรูปสามเหลี่ยมอยู่โทษนะครับ มีรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ทั้งหมดกี่ก้อนครับ 3 ก้อนนะครับ เมื่อมีอยู่ 3 ก้อนมันเพิ่มขึ้นแสดงว่ามาสเตอร์เขียนอย่างนี้ครับ ก็จะเป็น1คูณด้วย3รูปแรก1คูณ3 1คูณ3เป็นเท่าไหร่ครับ1คูณ3เป็น เป็น3นะครับเพราะว่านับรวมภาพทั้งหมดเนี่ยมาซื้อให้เป็น1ต่อไปมาดูรูปที่2ครับรูปที่2เนี่ยสังเกตเห็นว่าเหมือนแต่ละรูปนะครับเหมือนแต่ละรูปรูปนี้นะครับ สังเกตเห็นไหม ว่ามันเป็นครับ เหมือนมันทับซ้อนกันอยู่นะครับเหมือนแบบว่ามีรูปสายรูปสี่เหลี่ยมนะครับ3ก้อนนะครับมาทับซ้อนกันอยู่แสดงว่ารูปนี้ก็จะเป็น2คูณกับ3นะครับรูปถัดมาสังเกตเห็นว่าเหมือนทับกันเท่าไหร่ครับ3ชั้นนะครับก็เป็น3คูณ3นะครับรูปถัดมาก็จะทับกัน4นะครับจะเป็น4คูณอะไรครับ4คูณกับ3ก็จะเป็น12เห็นไหมผลลัพธ์ก็จะเป็นเท่ากันสังเกตเห็นว่ารูปที่เท่าไหร่นะครับตัวเลขก็จะเป็นครับ เปลี่ยนไปนะครับรูปที่1ก็ เอา1ไปคูณรูปที่2ก็เอา2ไปคูณกับ3รูปที่3ก็นำ3ไปคูณกับ3และรูปที่4ก็เป็นครับนำ4ไปคูณกับ3ถ้ารูปที่13นำอะไรครับ ก็นำ13นะครับรูปที่13ก็นำ13นะครับคูณกับ3ก็จะได้คำตอบมาว่ามีทั้งหมดกี่รูปครับ เท่าไหร่ครับ39รูปนั่นเองนะครับข้อนี้ที่ตอบเป็น39นั่นเองนะครับก็ถ้าสมมุติว่ามันตัวเลขน้อยๆนะครับไม่จำเป็นต้องคิดเป็นแพทเทิร์นแบบนี้ก็ได้เนาะก็สามารถนั่งเรียงไปได้นะครับในตัวเลขที่ไม่เกิน10เนาะ ในรูปที่ไม่เกิน10นะครับแต่ถ้าเกิน10ขึ้นไปเนี่ยเรามานั่งหาแบบวิธีธรรมดาเนี่ยมันค่อนข้างเสียเวลานะครับดังนั้นเราต้องมาหาทริคหรือว่าสังเกตจากแบบรูปนะครับว่ามันต้องการแบบไหนนั่นเองเนาะ ไปดูต่อในข้อที่2ครับ สังเกตเห็นว่าเป็นไงครับ ในแต่ละรูปเนี่ยมีลักษณะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับวิธีการสังเกตเนี่ยลูกต้องสังเกตเห็นว่ารูปไหนที่เปรียบเสมือนเป็นส่วนเกินเข้ามาบ้างนะครับแล้วไอ้แท่งไหนที่เป็นหลักๆอยู่นะครับในข้อที่2เนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าอะไรครับ รูปนี้ก็มีงอกออกมา2ก้อนนะครับรูปที่2ก็มีรูปนี้งอกออกมาอีก2ก้อนรูปนี้ก็มีรูปนี้งอกออกมาอีก2ก้อนนะครับเหมือนไอ้รูปสี่เหลี่ยม2ก้อนเนี่ยมันจะเกาะไปทุกๆรูปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนอะไรครับเหมือนว่ารูปสี่เหลี่ยมอะไรก็ตามจะต้องบวกไปอีกเท่าไหร่ครับบวกไปอีก2เช่นเดียวกันนะครับ แสดงว่าใน รูปที่1นะครับสังเกตเห็นว่ามีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดเท่าไหร่ครับถ้าไม่นับรวมที่ก้อนนะครับนับรวมทั้งหมดเนี่ยรูปนี้ในรูปนี้นะครับมาซื้อพูดถึงรูปนี้อยู่ รูปนี้นะครับมีอยู่1แถวนะครับ1แถวประกอบไปด้วยรูปสี่เหลี่ยมกี่ก้อนครับ3ก้อนมาสเตอร์ก็จะเขียนเป็น1นะครับคูณกับ3แต่มันเป็นไงครับมันมีไอ้เจ้าสี่เหลี่ยม2ก้อนเนี่ยบวกต่อๆกันไปทุกก้อนเลยแสดงว่าเป็นครับ1คูณ3ก็ต้องบวกด้วยนะครับ บวกด้วย2รูปแรกต่อมามาดูรูปที่2ต่อครับ ก็เหมือนเดิมครับสังเกตเห็นว่ามีเจ้ารูปสี่เหลี่ยมอันนี้อยู่นะครับเป็นครับมีกี่รูปครับ เป็นแถวมีอยู่2แถวนะครับก็คูณเข้าไป ก็2คูณกับอะไรครับในแต่ละแถวมีรูปสี่เหลี่ยม3ก้อนก็คูณด้วย3เข้าไปแต่เป็นครับก็บวกด้วย2เข้าไปเพราะ2เนี่ยจะเกาะทุกรูปนะครับดังนั้นรูปที่3ก็เป็นครับก็หลักลักษณะเช่นเดียวกันก็คือ3คูณอะไรครับคูณด้วย3บวกด้วย2รูปถัดมาก็เป็นเท่าไหร่ครับ4คูณด้วย3แล้วก็เป็นครับบวกด้วยนะครับ บวกด้วย2สังเกตเห็นว่ารูปที่เท่าไหร่นะครับจะเป็นครับตัวเลขก็จะเป็นรูปนั้นนะครับอย่างเช่นรูปที่3เนี่ยก็3คูณกับ3ก็จะมี3แถวรูปที่4ก็จะมี เท่าไหร่ครับ มี โทษนะครับรูปที่4ก็จะมี4หลักนะครับรูปที่3ก็มี3หลักรูปที่5ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ5หลักก็คือ5คูณกับ3นั่นเองเพราะมีอยู่ทั้งหมด3แถวนะครับทีนี้ถ้าเป็น20หลักก็เป็นเท่าไหร่ครับ20ก็ลักษณะเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือนำ20คูณกับอะไรครับคูณกับ3นะครับแล้วก็บวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย2ก็จะได้คำตอบออกมานะครับถ้าลูกนั่งไล่เนี่ยค่อนข้างแบบเยอะมากนะครับในการไล่เนี่ยถึงรูป20เนี่ยมันไล่ไม่ไหวนะครับอาจจะไล่ไหวแต่อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับก็ มาสเตอร์แนะนำว่าใช้วิธีการแบบรูปแบบนี้มันจะดีกว่านะครับแต่ลูกต้องมานั่งคิดนะครับว่ามันมีความสัมพันธ์แต่รูปอย่างไรบ้างก็นำมาคูณกันครับ20คูณกับ3เป็น60 60บวก2เป็น 62ก็จะได้คำตอบตัวนี้ออกมาเนาะ ทีนี้ในข้อที่3กับข้อที่4นะครับก็ให้ลูกนะครับกลับไปถามด้วยตัวเองเนาะว่ารูปที่9แล้วก็รูปที่10เนี่ยเป็นอะไรก็เรียงลำดับไม่ยากนะครับเพราะว่าถามลำดับน้อยๆนะครับ9กับ10เองก็ไปดูมานะครับว่ารูปถัดไปคืออะไรเนาะอาจจะใช้วิธีการเรียงธรรมดาก็ได้นะครับหรืออาจจะมองเป็นแพทเทิร์นเป็นรูปเป็นรูปก็ได้เหมือนกันนะครับก็ใช้วิธีหลักการที่มาสเตอร์สอนมานะครับ ไปดูต่อในหน้าที่135ครับไปดูข้อที่5ครับ ข้อที่5สังเกตเห็นว่าอะไรครับสังเกตเห็นว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ต่อๆกันเนาะต่อๆกันอย่างไรนะครับสังเกตเห็นว่า1 2 3 4 5ต่อกันใช่ไหมเหมือนแบบต่อกัน5ก้อนรูปที่2ก็เป็นครับมีต่อกัน5ก้อนเหมือนเดิม1 2 3 4 5เอ้ารูปนี้ไหมครับงอกมาเพิ่มมา1ก้อนจากรูปแรก ไปดูรูปที่3เอ้ารูปเจ้าก้อนนี้เพิ่มมาเท่าไหร่ครับเพิ่มมา3ก้อนเดี๋ยวมาซื้อวงให้ก็ได้ เห็นไหมรูปนี้เพิ่มมา1ก้อนอันนี้เพิ่มมาเท่าไหร่ครับ2ก้อนรูปนี้เพิ่มมา3ก้อนรูปถัดมาเพิ่มมากี่ก้อนครับ เพิ่มมาถึง4ก้อนนะครับเพิ่มมา4ก้อน แต่ละรูปเนี่ยเพิ่มมาตามอะไรครับตามจำนวนรูปนั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าทำอย่างไรครับรูปถัดมาสังเกตเห็นว่ารูปที่เป็น5ก้อนที่มันยึดติดกันอยู่มันเป็นหลักใช่ไหมฉะนั้นถ้ามันเป็นหลักก็ไหมครับ รูปแรกก็เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น5ใช่ไหม5รูปเป็นหลักแต่มันเพิ่มมาเท่าไหร่ครับเพิ่มมา1ก้อนก็5บวก1ถัดมาไปครับก็มี5อีกเหมือนเดิมก็5ต่อ สังเกตเห็นว่าฐานที่เป็น5เนี่ยมันไม่เปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับมันยังคงเดิมอยู่นะครับ5เพิ่มมาเท่าไหร่ครับเพิ่มไปอีก2ก็บวกอีก2ก็ไป รูปที่3ครับก็เป็น5อีกเหมือนเดิม เพิ่มมาเท่าไหร่ครับเพิ่มมาอีก3นั่นเองนะครับรูปที่4ครับ5นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่ครับเพิ่มมาอีก4ก้อนก็จะเป็น5บวกด้วยนะครับ5บวกด้วย4ทีนี้เป็นครับสังเกตเห็นว่ารูปที่1ก็เพิ่มขึ้นมา1ก้อนรูปที่2ก็เพิ่มขึ้นมา2ก้อนรูปที่3ก็เพิ่มขึ้นมา3ก้อนนะครับรูปที่4ก็เพิ่มขึ้นมา4ก้อนถ้ารูปที่18เพิ่มขึ้นมากี่ก้อนครับ เพิ่มขึ้นมา18ก้อนนั่นเองนะครับก็จะเป็น5นะครับบวกด้วยอะไรครับ บวกด้วย18นะครับแสดงว่ารูปที่18จะต้องมีทั้งหมดกี่ก้อนครับ มีอยู่กันทั้งหมด23ก้อนนั่นเองนะครับไม่ได้ยากใดๆเลยเนาะก็ไปสังเกตดูมานะครับส่วนข้อที่6ถามถึงรูปที่7เองก็ไปทำเองนะครับว่ารูปถัดไปคือตัวเลขอะไรและมีรูปที่เท่าไหร่นะครับไม่ได้ยากเนาะสังเกตเห็นว่าข้อที่6เนี่ยมีย่อยๆออกมาด้วยว่าสีเหลืองนี่มีกี่รูปนะครับสีฟ้ามีกี่รูปแล้วก็สีชมพูนะครับมีอยู่กี่รูปนะครับก็ไม่ได้ยากเนาะมันหลักการเพิ่มเข้าไป นะครับและถามว่ารวมกันทั้งหมดมีอยู่กี่ก้อนเนาะ ไปดูต่อในข้อที่7ครับ วันนี้ข้อสุดท้ายนะครับที่มาสเตอร์จะเฉลยเนาะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นครับรูปที่1มันเป็นไงเอ่ยมีอยู่1ก้อน รูปที่1ในข้อที่7เนาะรูปนี้มีอยู่1ก้อนก็เขียนเลข1ลงไปก็ไม่รู้จะเขียนอะไรเนาะมีอยู่1ก้อนก็เขียนเลข1ลงไปก่อน ปรากฏว่าไปดูรูปที่2ครับเป็นไงครับเหมือนมีไอ้เจ้า1ก้อนเนี่ยมันงอกขึ้นมาใช่ไหมสังเกตเห็นไหมว่าอะไรครับรูปนี้เหมือนมันงอกขึ้นมาจาก1แถวใช่ไหมไปดูรูปที่3ครับอ้าวเจ้าก้อนนี้มันก็ติดมาอีกเนี่ย1ในรูปที่3เนาะ1ก้อนอีกรูปที่4อ้าวติดมาอีก1ก้อนแสดงว่าเมื่อมันมีเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันจะต้องไปครับบวกด้วย1เข้าไปแน่นอนครับก็คือมันเป็นส่วนเกินมากอยู่ในแต่ละแถวนะครับ ทีนี้ไปดูรูปที่2ครับ มันมี1บวกอยู่แน่นอนเราก็เขียนก่อนครับตัวนี้ก็จะเป็น1นะครับบวกกับอะไรเอ่ยสังเกตเห็นได้ว่าไหมครับแถวนี้แถวนี้แถวนี้แถวตัวนี้สังเกตเห็นได้ว่าไหมครับ ตัวนี้มีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับมีอยู่1หลักใช่ไหม มีอยู่1หลักแต่เป็นไงครับ1หลักนี้มีอยู่กี่แถวครับมีอยู่2แถวก็คือสี่เหลี่ยมมีอยู่2ก้อนก็จะเป็น1คูณด้วย2นะก็จะเป็น1บวกกับ1คูณด้วย2 1คูณ2มีค่าเป็น2 2บวก1เป็น3มีค่าเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ไปดูรูปที่3ครับมีแถวเหมือนเดิม แถวตัวนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย แล้วไงครับก็มีอีกหนึ่งไปครับมีอีกหนึ่งหลักที่เพิ่มเข้ามา เพิ่มมีสรุปมีกี่หลักครับ มีอยู่2หลักนะครับแต่ไหมครับมี1บวกอยู่เหมือนเดิมก็เขียน1บวกเหมือนเดิม1บวกกับอะไรครับมี2หลักนะครับ2หลักคูณกับอะไรครับ2แถวก็คือแต่ละหลักเนี่ยก็มีอยู่2แถวนะครับก็คูณกับ2เข้าไป ก็จะได้รูปตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้ก็ไปดูต่อรูปที่4ก็ลักษณะเช่นเดียวกันครับมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ1บวกตลอดเลยเนาะก็1บวกกับอะไรครับก็มีอยู่ทั้งหมด1 2 3ก็เป็น3หลักนะครับคูณกับ2ตัวนี้แล้วก็เป็นครับก็จะได้คำตอบมานะครับสังเกตเห็นได้ว่าอะไรครับ ในแต่ละหลักเนี่ยจะลดจำนวนลงนะครับลดจำนวนอย่างไรนะครับสังเกตเห็นได้ว่าถ้าเป็นรูปที่2เนี่ย เป็นครับถ้าเป็นรูปที่2เมื่อไหร่จะเป็นอะไรครับ มีแค่1หลักถ้าเป็นรูปที่3มีแค่เท่าไหร่ครับมีแค่2หลักถ้าเป็นรูปที่4มีแค่เท่าไหร่ครับ3หลัก ถ้าเป็นรูปที่เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันจะต้องไหมครับลดลงไป1ถ้ามาสเตอร์บอกว่าเป็นรูปที่10แสดงว่าตัวที่คูณเข้าไปต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น9เห็นไหมเพราะมันลดลงรูปที่เราต้องการเนี่ยลดลงไป1นะครับแต่ในที่นี้ข้อที่7เนี่ยเขาถามหารูปที่เท่าไหร่ครับ รูปที่14แสดงว่ามันต้องลดลงไปเท่าไหร่ครับลดลงไป1แสดงว่าเราต้องนำ13เข้าไปคูณครับนั่นก็คือ1บวกกับอะไรครับ13คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย2ก็จะได้คำตอบมานะครับ13คูณ2เป็นเท่าไหร่เอ่ย13คูณ2เป็น26 26บวกอีก1เป็น20เท่าไหร่ครับ27นั่นเองนะครับไม่ได้ยากเลยเนาะก็ไปดูมาหรือบางคนอาจจะใช้ความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ เป็นเท่าไหร่ครับก็นำไปเขียนนะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นเลข1เลข1ถัดมาเป็นเท่าไหร่ครับเป็น3เพิ่มมา3ถัดมาเป็นเท่าไหร่ครับเป็นเท่าไหร่ครับเป็น5ใช่ไหมเป็น5รูปถัดมาเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น7ถ้ารูปที่เท่าไหร่ครับรูปที่5เป็นเท่าไหร่ครับก็เป็น9ก็นับต่อไปจนถึงเท่าไหร่ครับรูปที่14นะครับเราก็จะทราบว่ารูปที่14นั้น มีทั้งหมดอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยกี่ก้อนนั่นเอง นะครับซึ่งมันไม่ได้ยากเนาะใช้วิธีการสัมพันธ์อาจจะวิธีการช้าหรือเร็วก็แตกต่างกันไปนะครับขอแค่คำตอบให้มันถูกต้องแล้วก็วิธีการเนี่ยอาจจะแตกต่างกันได้นะครับดังนั้นวันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบการสอนไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ